เคยบ้านนี้ต้องดูไว้ให้ดีนะครับโถ่เอ้ยนึกว่าสาวที่บ้านนี้ชวนพี่มางานแต่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
นานยังแต่งนานยัง
ยิ่งป่ายิ่งลึกสาวยิ่งสวยนะคะ
นี่แหละแกงหนูขาวๆเห็นไหม
แต่ผู้หญิงต้องไปขอผู้ชายค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่คิดเลยนะมดสาวที่นี่รู้ใจพี่ขนาดนั้นน่ะโอ้โหน่ากินน่ากินมากเลยมะเขือส้มวันนี้ปกติหนุ่มๆมาจีบเยอะไหมครับใส่นี้หนูครับโอ้โห
เนี่ย ไอ้หนู ถ้าฤดูฝนนะคะมันจะลำบากมาก
ลำบากมาก
น้องเหมยถามหน่อยปกติเข้าเมืองบ่อยไหมหรือเข้าไปตรงมักเกี้ยบ่อยไหม
เข้านานๆทีค่ะ
คือจะไม่ไปบ่อยแบบนี้คือพี่โชคดีมากที่เจอน้อง
ค่ะ
แสดงว่าดวงพี่กับน้องดวงน้องก็สมพงษ์กัน
โอ้โห
เหมาะที่จะเป็นนางเอกพี่อย่างยิ่งเลย
เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะอนุญาตไหมครับ
อนุญาต
<laughs> อะไรต้องอายขนาดนั้นคือพี่ถามเพื่อคนรู้ใจน้องเนี่ยจะอนุญาตไหม
ไม่มีเนาะ
ไม่มีคนเดียวสวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง
เนอะ นู่น ต้นมะม่วงต้นเนี้ยสวยมากเลย
โอ้ดู น้องเหมยอันนี้เป็นหมู่บ้านติดป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยบ้านเหมยไปมีอีกไหม
ถ้าไปทางนี้มีอยู่ค่ะ
เป็น
จะเป็นหย่อมหย่อม
อ๋อเป็นยอมนะแล้วไปทะลุไหนอ่ะ
หนูบอก ไปทะลุนู่นกัลยาวิวัฒนา
อ๋อทะลุเส้นกระยาเลยแต่ว่าทางก็จะเป็นทางลูกรังเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนะ
อันนี้แม่เหรอ
อันนี้ ยายป้า
ยายนะ อ๋อ อูมูชูเปอร์
อันนี้ วันนี้ป้าเขามาผ่าฟืน
อ๋ออันนี้คือผ่าไว้ใช้หรือว่าไงเหมย
เอาไว้ใช้ค่ะ
ค่ะเอาไว้ใช้ค่ะ
โอ้นะเป็นหมู่บ้านที่ยังคงใช้ฟืนอยู่อันนี้ไม่มีเตาแก๊สเนาะ
เนี่ยต้นมะม่วงอี
มีค่ะ
เอา
เตาแก๊สก็มี
เราไปเติมแก๊สที่ไหนกันนะ
ในเมืองคุณยวม
พาเสีย
โอ้ถ้าเป็นคุณโยมใกล้กว่าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้นะเดี๋ยวดูเสาจะผ่าฟืนโชว์พี่หรือว่าไง
ใช่ค่ะจะผ่า
ผ่าได้ใช่เปล่า
โห พาเสีย
อ้าวมดผ่าเป็นเปล่า
ฮะ
ผ่าเป็นเปล่า
หนูกลัวไม่แตกอ่ะ
อ้าว
อีจะคุยนะ
ดูสาวบ้านนี้ ต้องให้น้องเขาโชว์ให้ดูอ้าวมาดูสาวผ่าฟืนหน่อย
พาละ
ลองดู
ว่าจะพาไหนอาจจะแบบว่า พาเสียไหน
เดี๋ยวชี้ตุ้งเลยเด้อ
เอาผ่าเอาแค่เปลือกพอน้องมด
โอ้ไม่เข้า มันพาเสียไหน
นี่
ไม่ได้โอ้แตกอยู่
แตกอยู่อ่ะแล้วตกลงเหมยกับ
ไม่
ไม้ผ่าได้ไหม
เหมยผ่าได้ค่ะแต่ช่วงนี้ หนูปวดเอวค่ะก็เลยไม่ทำ
อ่ะ
หนูผ่าไม่ได้อะมันใหญ่อะค่ะ
อะไรเหรออ๋อ ต้องให้ถึงมือพี่เนี่ย พี่ผ่า
มดผ่านี่
โอ้นู่นกำลังทำหนึ่งวันจะได้ไหมคะสมารุน
อ๋ออันนี้ค่ะซอเสียบซอพ่อ
จะเอาไปทำอะไรเอ่ย
พอต้นลง
อ๋อเปิดเสียบในไร่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเสียบพืชเล็กๆค่ะ
อ๋อเอาให้พืชอ๋อให้พืชแบบไต่ไม้มาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม้ไผ่ใหญ่มากอะ
เห็นไหมครับเนี่ย ใช่
มีไม้ไผ่อยู่นู่นหลังบ้าน
แล้วเขาเถาอ่ะ
เออนะ โอ้
อันนี้พ่อ
ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีมาเที่ยวบ้านเลยนะครับคุณพ่อ
มา
มาคุณพ่อมา
ไม่เห็นมาสักที
คุณพ่อจะผ่าฟืนโชว์อ้าวใครที่สนใจจะเป็นลูกเขยบ้านนี้ดูวิธีการผ่าฟืนให้ดี
จะพาให้ดู จะพาให้ดูเลย
ใครอยากจะสมัครก็ดูด้วยนี่ โอ้โห ลูกเขยบ้านนี้ต้องดูไว้ให้ดีนะครับ แฟนพาเป็นไหมน้องไม้อ๋อแฟนพาเป็นนะ โอ้โห
จะโดนลูกสาวแล้ว
จะโดนลูกสาวแล้ว โอ้โห
ไม่
โอ้แข็งมากเลยอะ
มากเลย
คือเขาต้องใช้ฟืน ไอ้ไม้อันหนึ่งคือดามครับไม่งั้นแล้วมันไม่ได้นะแต่ว่ามันแข็งมากโอ้โหดู ต้องแม่นด้วยอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่แม่นนี่ลำบากนะครับ น้องไม้พี่จะลองทดสอบได้เผื่อพี่จะมีความสามารถ ลูกเขยบ้านนี้เขายังว่างอยู่หนึ่งก้อ พอหัวเราะเลยคราวนี้ไม่ฟันปืนจะฟันหัวพี่แหละ คุณพ่อมีลูกสาวกี่คนครับ
โคนี่
สองคนนี่แหละ
ครับ
อ๋อก็แต่งงานไปหนึ่งเลยอีกหนึ่งเนาะ
เหลือน้องชัยก็น้องชัยอีกคนหนึ่ง
น้องชายพี่ไม่ถามน้องมดถามทำไมอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่น้องมดต้องถามเลยน้องชายอ่ะ
เหมือนน้องชัยเมื่อกี้ใช่ไหม
เออหน้าตาหล่อเลยแหละ นี่ครับลองดู นี่คุณพ่อผ่าฟืนให้ดูนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลย ไม้มะม่วงเนาะโอ้โหนี่ครับ นี่ไม่ธรรมดาครับ พ่ออย่างนี้ผ่ากี่วันครับเนี่ยเป็นกองกองนี้ผ่ากี่วันครับ
กันมาแล้ว
2-3 วันแล้วครับนะ โอ้
อันนี้ต้นมะม่วงอะ
ก็คือต้องให้มันแห้งนะมดถึงไปทำฟืน อะไรเนี่ยไหนบอกว่าอยู่ป่าอยู่เขาไม่รู้จักต้นมะม่วงอ่ะ
นี่ไง ก็ใช่นี่ไงก็ต้นมะม่วงเนี่ย
ต้นแบบเนี้ยเออ
เพิ่งเอาเนี่ยแล้วก็เอามาทำเป็นฟืนอะค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปเที่ยวครัวบ้านเขาเลยอ่ะครัวอันไหนไม่รู้อ่ะ นู่นนานี่นะอ๋อ
เดนเล็บเท้านี่
น้องไมค์กับน้องเหมยนะครับจะพาผมไปดูสวนผักแล้วก็จะพาไปเที่ยวครัวแล้วก็ทำอาหารให้กินด้วย
ไม่โตเนี่ย
เดี๋ยว อาสมมติประสบใช่ไหม
คืออะไรครับ
จะให้ใส่ชุดสีขาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย
อันนี้ค่ะแปล
อ๋อ
งน้อยๆ
อ๋อนี่เป็นน้อยๆ
โอ้มีผักชีด้วย
ปลูกผักชีเนาะ ผักชีผักกาด
เดี๋ยวผักให้ตัวแบบนี้
เออ
อันนี้ตำอันนี้
นี่ทำน้ำพริกถั่วแปบค่ะ
เออ
น้ำพริกถั่วแปบอันนี้แบบเขียวเนาะ
อืม
ไม่ใช่แบบม่วงค่ะ
คือแบบเขียวเนาะคือแบบนี้คือแก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะกินตำก็ได้
อ๋อบางคนละแบบที่เราเห็นเนาะ
จิ้มพริก
ว่าอากาศเย็นดีอย่างนี้ทั้งปีเลยไหมน้อง
ใช่ค่ะอากาศ
ค่ะ
อ๋อนะ
เย็น
เย็นมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะฤดูร้อนกลางคืนก็เย็น
แล้วเดี๋ยวพี่ถามกาแฟนี่คือปลูกขายใช่ไหม
ขายใช่ค่ะ
เหรอส่งที่ไหนอ่ะ
ส่งเขารับซื้อค่ะในหมู่บ้าน
เรารับซื้อที่บ้าน
โอ้โหแล้วดู
โลละ20
โอ้โหดูครับเขาปลูกกาแฟขายครับที่นี่คือปลูกกาแฟครับดงกาแฟครับสวยมากเลย โอ้โหแล้วดู ต้นมะม่วงต้นไม้ต้นอะไรเต็มครับบรรยากาศดีจริงๆเลย แต่บ้านนี้ก็คือแบบบ้านน้องเขาจะมีครัวยังเก่าอยู่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมครัว อ้าวแล้วนี่ห้องนอนหรือห้องอะไรเนี่ย
ค่ะห้องนอน
ของน้องอ๋อ
อันนี้ห้องนอนของน้องชาย
อ๋อ
หนูนอนหลังนี้ค่ะ
หลังนี้นะอ๋อครับ
นอนคนละหลัง
ครับอ๋อคนละหลังเลยสามคนสามหลัง แต่ว่าน้องจะไปเปลี่ยนชุดให้พี่เนาะ
ค่ะ
อาจารย์จะไปดูชุดของน้องเขาที่จะเป็นแบบสาวปะปะกยอให้เราได้ชมนะครับแล้วก็จะทำอาหารให้กินกันที่บ้านของเธอเราก็จะเก็บเรื่องราววันนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะออกจากหมู่บ้านนี้เพราะว่ามาไกลมากถ้าผมมาปุ๊บกลับปั๊บนี่คือไม่คุ้มค่ากับการเดินทางมาเลยครับนะขับรถมาใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลย ตรงนี้เป็นบ้านไม้ครับฮัลโหลชุดขาวมีสองคน อะโถเอ้ยนึกว่าสาวที่บ้านนี้ ไปเอาชุดขาวมาใส่ทำไมเนี่ย
น้องเขาให้ใส่
ยังมีโอกาสใส่อยู่นะ
ยังมีโอกาสใส่อยู่
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอีกปลายปีเนี้ยจะไม่มีโอกาสใส่
อาจจะได้ใส่ตลอดชีวิตด้วยก็ไม่รู้
เอาพูดที
อาจจะใส่ได้ใส่ตลอดชีวิตค่ะ
ตามคำพูดพี่นะโอเค
ค่ะ
วันนั้นพี่เป็นงานแต่งมีคนอยู่หลังกล้องพี่เขาได้ยินแล้ว
ค่ะ
โอ้ย นางฟ้า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นน้องเหมยไหมครับ น้องเหมยเมื่อกี้เห็นไหมครับ
เห็นแล้วค่ะ
น้องเหมยเมื่อกี้ไปไหนครับ
อ๋อไป หลังห้องครัวค่ะ
อันนี้น้องเหมยนี่เป็นน้องสาวน้องเหมยหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้น้องเหมยค่ะ
อ้าวเหรอโอ้โหทำไมจำไม่ได้น้องมดบอกพี่หน่อยดิ พี่
สายตาพี่ไม่ดีแล้วค่ะเพราะพี่แก่แล้ว
ไม่ เมื่อกี้เขาใส่หมวกไงปกปิดความสวยพอเขาเอาหมวกออกนี่พี่ก็นึกว่าน้องสาวเขา ชุดทำไมเป็นชุดเป็นสีขาวพี่ได้บอกให้พี่เข้าใจที่ทำไมคนถึงใส่เป็นสีขาวบอกให้พี่
สีขาวเพราะว่าเขายังไม่แต่งงานค่ะยังเป็น
อ๋อ เหรอ
สาวอยู่ค่ะ
เป็นนางสาวอยู่
เป็นนางสาวอยู่ค่ะ
อ๋อนี่คือนางสาวเหมยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
นางสาวเว้ย
ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะถามชื่อจริงก่อนชื่อจริงก่อนชื่อจริงพอ
ไม่ใช่
ชื่อนิลาพรค่ะ
นี่เราชื่อปากกยอแล้วครับ
ชื่อนัวคือค่ะ
น้องคือ
แปลว่าขยันค่ะ
ขยันนะน้องคือกำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะทำน้ำพริกมะเขือส้มค่ะ
รู้ได้ยังไงพี่ชอบกินนะ
เนี่ย
พี่ชอบกินถั่วเน่าไม่ใช่เหรอคะ
เนี่ย
ไม่ใช่ดินะพี่มะเขือส้มเนี่ยมาบ้านนี้เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้กินหรอกไม่พูดอย่างนี้คนดูเขาก็บอกพี่ได้ก็อดกินหรอกเดี๋ยวอันนี้คือย่างหรือว่าทำอะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้จะย่างให้สุกค่ะ
อ๋อ
น้ำพริกถั่วเน่าค่ะ
อันนี้ถั่วเน่า
นั่นไงนั่นไง
ใช่อันนี้ถั่วเน่าค่ะ
รู้สึกอะไรบ้างคะเวลาพูดถึงถั่วเน่าค่ะ
จะพูดได้ไหม เดี๋ยวน้องเขารู้เรื่องหมด
เอาออยวีนะ
น้องเขารู้เรื่อง
เขาถามว่าพี่ชอบกินเหรอคะ
พี่ชอบกินน้ำพริกมะเขือส้มจากวันนี้
อ๋อ
เฉพาะวันนี้นะจ๊ะ
ปกติกินถั่วเน่าค่ะ ถั่วเน่าผง
เดี๋ยว จะเดินกลับหรือว่าจะกลับกับพี่ถามก่อน
ไม่เป็นไรนี่นอนกับน้องเหมยก็ได้
น้องเหมยปกตินอนคนเดียวหรือว่านอนกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
นอนกับยายค่ะ
อ๋อแล้วคุณยายที่อยู่ข้างหน้าเนาะอ๋อคุณยายเขาไม่มีเพื่อนเลยคงเหงาทำไงดีวะมดพี่ก็
ใช่ค่ะ
นี่ไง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 
ยังเป็นเพื่อน อ้าวสวัสดีครับน้องไม้จะเพิ่งคุยกับน้องไม้น้องไม้ น้องไม้สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่กล้าแซวเยอะแล้วพี่รู้แล้ว <laughs> ไม่บอกแฟนนะพี่มาเที่ยวเฉยๆนะ
ได้ค่ะเมื่ออันนั้นแฟนบอกเหมือนชวนพี่มางานแต่ง
ที่มา
เอ้า
พี่ปฏิเสธเขาใช่ไหม
จำได้ไหมคะ
ไม่รู้แฟนพี่เอ้ยไม่ใช่แฟนพี่
<laughs>
แฟนน้อง
ใช่
ชวนพี่มางานแต่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นานยังแต่งนานยัง
ยังค่ะ
เมื่อต้นเดือนค่ะ
ต้นเดือน 8 7 8
เอ้า
อ๋อ
มกรา
พี่ไม่ได้ตอบแชทเขาเหรอคะ
ไม่แล้วพี่ตอบกลับไหม
ไม่รู้ค่ะแต่เขาบอกว่าเหมือนเขาได้ชวนไป
ชวนพี่
โอ้ขอโทษทีบอกแฟนขอโทษทีไม่คือคำนี้ ด้วยที่ว่าพี่ไม่รู้คือบ้านอะไรนะ
ไม่ไหว
ห้วยหวายคือมันไกลขนาดนี้ถ้าเกิดพี่รู้พี่ก็คงไม่กล้ามาหรอก
อ๋อ
อามดเคยมาไหม
ไม่เคยค่ะได้ยินแต่ชื่อค่ะ
ไม่เคย
ไกลมากไกลกว่าหนองเขียวเยอะ
แต่เยี่ยป่ายิ่งลึกสาวยิ่งสวยนะคะ
นี่แหละช้างเผือกในป่าใหญ่แต่ว่ามาไม่ทันพี่ขอโทษน้อง
น้องไม้ค่ะ
น้องวายนะที่ไม่ได้มาร่วมในงานแต่งนะก็ถือว่ามาวันนี้ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
แฟนน้องด้วยนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะใช่ค่ะ
เสียดายที่ไม่ได้เจอนะ นะก็เดี๋ยวขอโทษตรงผ่านหน้ากล้องครับเขาชวนผมมางานแต่งแต่ผมไม่ได้มาเนี่ยมารู้สึกผิดมากเลยน้องมดพี่กลับแล้ว
เย่
เฮ้ยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแฟนเขาไม่ว่าแล้ว ชื่นใจเดี๋ยวนอกเหนือจากมะเขือส้มมีอะไรมั่ง น้องน้อง ทำอะไรอย่างอื่นกินได้ไหม
กิน อะไรนะ แกงหนู
รู้
อ๋อหนู
อะไรนะ
หนูหนูใส่ผักกาดตักแห้งค่ะ
หนู รู้ได้ยังไงพี่ชอบกินหนูเมื่อกี้พี่เข้าหนองเขียวมาพี่ก็บอกแกงหนูขาวๆมีไหมพี่เจอแล้ว น้องมด
ฮะ
ตอนที่พี่เข้าหนองเขียวน้องมดบอกวันนี้เขาไม่ทำหนูไม่มีหนูพี่บอกพี่จะกินหนูขาวๆใหญ่ๆน้องมดรู้ใจพี่จังเลย
อ๋อ
หนูขาวๆใหญ่ๆเจอยังเห็นยัง
น้องเข้าใจแล้ว
โอเค
พี่ไม่มีสิทธิ์กินค่ะ พี่กินถั่วเน่าพอแล้วค่ะ
เอ้ยหนูขาวๆพี่เจอแล้ว ไหนละหนูอ๋อนี่แหละหนูนั่นแหละหนู ไหนหนูนะน้องมดเอาหนูมาโชว์ดิ
ดูโขกตุ๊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 ฝั่งนู้น
เอ้า หนู
นี่ไงหนู
อ้าว
อ๋อ
น้องมดก็เป็นคนเดียวไปพี่ไม่กลับแล้วพี่จะอยู่บ้านห้วยหวายแล้วพอดีแฟนของน้องไมค์เขา ให้พี่มา เนี่ยมาถ่ายคลิปงานแต่งคือที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ที่นี่เลย
เสียดายไม่ได้มาไม่งั้นพี่ได้เจอนางเอกนานแล้ว
กันยาเวลาแต่งงาน ต้องแต่งทางฝั่งผู้หญิงค่ะแต่ผู้หญิงต้องไปขอผู้ชายค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วเมื่อไหร่น้อง
คะ
เหมยจะไปขอหนุ่มๆนะครับมีไหม
ยังไม่มีคนที่โดนใจค่ะของแท้ค่ะ
วันนี้ไม่แน่แหละ
เนี่ย
พี่พูดเล่นนะครับ แฟนน้องจะได้ยินไหมวันเนี้ย
เนี่ย
ไม่มีแฟนค่ะน้องเหมยไม่มีแฟน
เอาพูดมาหน้ากล้องมีไม่มี เงียบ <laughs> ไม่เชื่อแล้วไปดูหนูก่อนไว้ไม่เชื่อแล้วพี่ไม่เชื่อแล้วพี่ไปหาน้องใหม่แล้วน้องเหมยจะหลอกคนแก่แล้ว ขออนุญาตไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
ไปดูหนูก่อน เดี๋ยวดูหนูก่อนนะครับ <laughs> ขับไปคุยภาษาปากกยอผมฟังไม่รู้เรื่องอันนี้ใครไปจับมาครับน้องไม้
อันนี้ ลุงเขาเอามาฝากค่ะ
อ๋อนี่เป็นตัวแล้วนะ
เอาเขามาแบ่ง
อ๋อก็คือนี่นะ
ใช่ค่ะสับเละๆแล้ว
อ๋อ สับเมื่อกี้นี่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เสียดายมากเลยมาไม่ทันจุหนู แล้วดูครกของเขา
ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ใส่
อ๋อ อุ้ย
ขมิ้นค่ะ
อ๋อนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมทำกับข้าวนะครับก็ วันนี้รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับกับการต้อนรับของน้องๆที่บ้านนี้ โอ้ทำกับข้าวเก่งมากเลยดูนะทำไมสาวกะเหรี่ยงถึง มีหนุ่มๆมาจีบเยอะก็เพราะว่านี่นะครับฝีมือปลายจวักที่เธอใช้ชีวิตอยู่นะครับจริงๆก็คือตั้งแต่ตัวน้อยๆก็ทำกันเป็นนะมดเนาะเห็นทุกบ้านเลยอะมาดูนางเอกคนต่อไปของช่องเรานะครับ น้องเหมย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  จะตำน้ำพริกมะเขือส้ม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  โดยพี่แน่จะกิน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 
แต่ใครว่าแฮกเกอร์แต่รอจิเกบ้านเหรอ
ทั้งครก
เนี่ย
คนเดียว ไม่คิดเลยน้องมดสาวที่นี่รู้ใจพี่ขนาดนั้นน่ะรู้ไงพี่ชอบกินนู่นกินนี่กินนั่นอะไรอะ
เกลือ คิดจะอีสานจริงไง
อะไร
ดูหน้าน้อง
เกลือค่ะเกลือเยอะๆเกลือมีใน
เกลือ
นี่ไ
ขวด
อ๋อเกลือเกลือ
ง
ข้าวข้าวเกลือบ้านนี้
เกลือบ้านพี่ไม่ขาวเหรอคะ
เออว่าเกลือบ้านพี่ดำเกลือบ้านมดก็ดำ
บ้านหนูขาว
เออ โอ้ยปกติชอบกินเผ็ดไหมครับ
ค่ะ
ใจเดียวกันเลยพี่เป็นคนกินเผ็ดมด
กินเผ็ดมาก
เผ็ดมากพี่กี่เม็ดครับ
ที่อยู่กับน้องนี่บอกว่ากินเผ็ดไม่ได้กินนู่นกินนี่ไม่ได้
ใครบอกไปฟังใครมาน้องมดจะทำให้น้องเข้าใจผิดพี่ขนาดนี้ดิ
โอ้โห
น้องเหมยครับจะไปเชื่อป้ามดนะป้ามดเขาพูดอะไรไปงั้นแหละ อายุเขาเยอะเขาจะนี่แหละ <laughs> สติไม่ค่อยดี
ถ้าพี่เป็นป้านะนี่ตา
ไม่ทราบว่าเรียนจบหรือยังครับ
จบแล้วค่ะ
หนูเรียนจบแล้วค่ะ
จบนานหรือยังครับ
จบได้สองปีน่าจะ2 ปีแล้วค่ะ
โอ้2 ปีอายุยังน้อยเสียดายจังมาไม่ทันตอนน้องเรียนพี่เป็นคนชอบช่วยเหลือทุนการศึกษาน้องๆนี่แหละที่อยู่ไกลๆนี่แหละเสียดายมากเลยอ่ะ
ถึงไม่ได้เรียนก็ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้น้องเขายังตอบพี่ไม่ชัดเจนเลยว่ามีคนดูแลหรือยัง <laughs> หัวเราะใหญ่เลย ถ้าทางมือไม้จะหนักนะสาวบ้านนี้ดูแล้ว
ระวังหัวพี่ไว้ให้ดี
แต่ว่าสาวบ้านอื่นถ้าทางมือไม้จะหนักกว่านี้หัวพี่จะแตกกับเพราะงานนี้เหมือนกันแหละ
แต่แค่เลยแล้วปืนเล่นเวทนี่นะ
เหรอ
นี่ตำพริกใช่ไหมโอ้
อันนี้มะเขือส้ม
ย่างเองบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะก็ตามกินประจำค่ะ
อ๋อนะโอ้แสดงว่าทำจริงจะแกล้งจะถ้าถามว่านานๆทำทีพี่ดูแล้วว่าทำครัวเป็นไม่เป็นสาวบ้านนี้ทำครัวเป็นเป็นไงนะ
สวัสดีของเรา
หนูเบื่อพี่อันนี้ละ
มด
ติดเราไทยด้วย
ไปอยู่ข้างหลังกล้องไป
ติดเราเนี่ย
หมดสิทธิ์เป็นนางเอกแล้ว
หนูเบื่อ
น่าติดเราของเนาะ
เขาพูดเปรี้ยวแน่ละ
ห้ามพูดคำพี่วันนี้พี่จะใช้คำพูดนี้นะ
ไปสโลว์หรอ
คำพูดอะไรรู้เปล่า
น่ากินน่ากิน
<laughs> ว่าทำไมเมื่อขอส้มน่ากินน่ากินจังเลย <laughs> น้องเขาหัวเราะเลยอะไรกันวะสองคนนี้ ลุงกับป้าคุยอะไรกัน
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ โอ้โหมะเขือส้มทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหน่ากินน่ากินมากเลยมะเขือส้มวันนี้
เสร็จแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย
เจอแล้วถนน
ตอนอื่นซะติดรอ
ติละเบีย
ติดรอเนี่ยมา
ติละ
อะไรจะใส่จะทำอะไรจะทำอะไร
ลืมใส่ถั่วเน่า
อ่ะถั่วเน่าเหรอ
ไม่ได้ลืมใส่ค่ะไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
โอ้ยอย่าปฏิติรอเปีย
อ๋อใส่แล้วแต่นะ
มันออกเมื่อ
ติละเสียโอเบีย
เอาสิ
หอม
หอมมากเลยค่ะ
หอม
โอ้โห น่ากินน่ากินจังเลย ถั่วเน่าบ้านนี้อ่ะดูดิไม่เคยกินถั่วเน่ามาก่อนเลยนะมดทำไงดีวะเนี่ย
กวาง
จริงเหรอคะไม่เคยกินจ่ริงเหรอคะ
นี
ไม่จริงหรอกแต่คนดูเล่นพี่
ใช่พี่อันแน่ไม่เคยกินถั่ว
นี่ค่ะ
โอ
เน่าหรอกกิน้แต่แป้งปกติอะค่ะ
ร้อน
เฮ้ยถั่วเน่าสิร้อนๆ
อืม
คือถ้ามันอังไฟงี้คือมันก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมมันจะแห้ง
ไม่เป็นไร
มันจะ
งี้ตลอด
ค่ะ
แห้งค่ะมันจะ
ก็จะแห้งเนาะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดมันจะเก็บ
ยังไง
อ๋อ
ได้นานค่ะถ้ามันแห้ง
น่ากินมากนั่นนั่นนั่นมุกเยอะแหม มุกเยอะพี่ชอบนะไอ้แบบชอบจริงๆเลยแบบคนรู้งานไอ้คนรู้ทันนี่แหละ
เธอคืออะไร
ปกติหนุ่มๆมาจีบเยอะไหมครับ
ไม่มีนะคะ
ฮะอีกทีดิ ไม่มีคนเดียว หัวเราะใหญ่เลยแสดงว่ามีไว้ให้
เนี่ย
คิดกันละนี่
ที่กันละนี่
รอนั้นก่อนก็ได้เสร็จยัง
อ๋อรอ อ๋อรอก่อน คือน้องเขารู้ใจไงน้องไมค์เขารู้ใจครับพี่ชอบกินมะเขือส้มบอกให้ดูมะเขือส้มก่อน
พี่ไหนบอกว่าช้อนหนูไม่ผ่านดู
ไหน
เหมือนของน้องเลย
โอ้ยเดี๋ยว
อีเตลอบบี้
เจอช้อนอีกแล้วนะครับน้องมดทำช้อนแบบนั้นเลยอันนี้คือช้อนหรืออะไรครับเนี่ยบอกพี่หน่อย
อันนี้เป็นที่แบบเรียกขวานนะคะ
อันนี้
เอาเหรอ
ค่ะ
ที่เรียกขวัญทำยังไงอะ
ก๊อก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 ต้องไปก๊อกก๊อกอัน
ใช่
ก็กระทะ
ตอน
เวลามัดมือค่ะ
ตอนมัดมือค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช้ตอนมัดมือ
ใช่
อ๋อเหรอเป็นที่เรียกขวัญพี่ก็นึกว่า โอ้เราโอ้โทษทีครับไม่ดูครับเป็นที่เรียกขวัญครับ น้องมดนี่ไม่รู้เรื่องเลยบอกช้อน
แต่คนเข้าได้
อ๋อคนแต่เอาไว้ตรงด้ามไว้คนข้าวอ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คืออ๋อ
ตรงนี้
หนูบอกแล้ว
ก็คือจะใช้อยู่โอเค
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตกลงนะพี่มะเขือส้มเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งเมนูผ่านไปนะครับ
ไงโอ้
นี่ไงโอ้นะ
อร่อยมาก
หอมมากเลย
วีดวีด
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ คืออะไรวะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
อ๋อ
ภาษากะเหรี่ยงบีบีบี
มากๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปสโลว์เจ
งงว่ะเดี๋ยวสาววันนี้มุกเยอะจังเลย
ไม่เห็นมุกสักอันเลย
นี่ไง
เนี่ย
พี่อะไรพี่ก็เอา
ก็ไม่เห็นมุกไง
นะ โอ้โหมะเขือส้มอันนี้อีกด้วยที มดอ่ะมาคำนั้นมา น่ากินน่ากินครับ โอเค
ผงชูรสพี่เนี่ย
เอาลืมผงชูรสหมดแล้วนึกว่าไม่ใส่ผงชูรส
ผงชูรสมีไหนนี่ เอาเลือกหลังบ้านนะ
อาจจะไปเติมผงชูรสแล้วแต่น้องชอบนะจะใส่สักกี่โถกี่ขวดอะไรก็ว่าไปผงชูรส มาดูเมนูต่อไปบ้างครับของน้องน้องไม้นะครับพี่ไม่กล้าแซวเยอะแฟนเป็นแฟนคลับพี่อ่ะ พี่ขออนุญาตคุณแฟนก่อนนะครับยังไงมางวดหน้าก็คือยังต้อนรับผมอยู่นะครับนี่
ต้อนรับเสมอค่ะจะถึงเราเข้าถึงเราเล่น
แกงหนูใส่แล้วพริกแกงนี่
หอมๆไหมคะ
หอมครับหอมแกงนะครับอย่างอื่นไม่หอมแล้ว โอ้เดี๋ยวแฟนเล่นเอา
อันนี้นะคะใส่
ใส่นี่หนูครับโอ้โห
หนู
น้องไม้ไปดักหนูเองเหรอ
อันนี้ลุงข้างบ้านเขามาฝากค่ะ
อ๋อ อ๋อมาฝากเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เฮ้ยน้องมดเขาถือวะเนี่ย
เขาแบ่งปัน
อะ
ไม่ถือนะกินอย่างนี้คือพี่มาอย่างนี้คือกินได้นะ
กินได้ค่ะ
พี่จ่ายตังค์ดีกว่ามดพี่ไม่เอา
ไม่เป็นไร
<laughs> พี่กลัวมากเลย
ได้
พี่กลัวไม่ได้ไมค์ใช่ไหมคะ
พี่อยากมาอยู่เพราะว่าเขามีสาวโสดอีกคนหนึ่งไง <laughs> พี่จะมางานแต่งค่ะวันแต่งไม่ได้มาทำอะไรแค่นั้นเองแค่คิดนั่นเอง
เร็บ เร็บ
มดมันไม่อยากมาล่ะ
คะ
ไม่อยากมางานแต่งเหรอ
อย่ามาน้องชายเขายังเหลืออยู่
<laughs> ไว้น้องชายเขาไม่น้องชายไม่ยอมเขากล้องน้องชายหล่อมากเลยเมื่อกี้เห็นหน้าน้องมดวิ่งหนีเลยคือเขาคนหน้าตาดีอะเห็นหน้าน้องมดแล้ววิ่งหนีเลยน้องชายอะ
เขาวิ่งหนีพี่มากกว่า
เฮ้ยอันนี้คือ
ใส่ผัก
ใส่ผักมะเขือส้มเนาะ
ผักแห้งค่ะผักตักแห้ง
อ๋อ ไม่ใช่ผักกาดเนาะ
ผักกาดนะคะแต่ว่าเขาไปแบบเขา
ผักกาดผักกาด
เอาไปตากแห้งแล้วค่ะ
ตักแห้ง
อ๋อโทษทีพี่ใจพี่อยู่ที่มะเขือส้มไปแล้วอะ
อ๋อหนูนึกว่าใจพี่อยู่ที่แป้ง
ก็นี่เลย
เฮ้ยอะไรนี่คุยกันเขาอยู่ที่เขาไม่ยังสอนนะมาอยู่อะไรที่เชียงตุงเนาะเขาน้องเขาไม่รู้จัก
อ๋อน้องไม่พูดถึงเชียร์ตูสักอย่างหนูพูดถึงแป้งที่เขามาทำขนมแป้งที่แบบ เขามาทำขนมเปี๊ยะพวกนี้ค่ะ
ไปมดเดี๋ยวเอางี้ มดนอนนี่คืนหนึ่งเดี๋ยวพี่กลับก่อน
พี่กลับก่อนใช่ไหมคะ
ที่นี่มีรถเมล์ไหมครับพรุ่งนี้จะให้น้องที่นี่มีรถประจำทางไหม
ไม่มีค่ะ
เวลาไปเมืองไปยังไงอะ
ไปเอามอเตอร์ไซค์ไปค่ะแล้วก็ถ้ามีรถยนต์ไปเราก็ติดรถยนต์เข้าไป
อ๋อเหรอ อ๋อ อาศัยเตียนเข้าไป
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอแกงหอมมากหอมจน
อร่อยอร่อยเนี่ย
เนี่ย เขาเลยน่ากินน่ากินมา
อ๋อ
อ๋อ
หาอยู่นั่นแหละสองรอบเราจะให้เดินกลับจริงๆแล้ว อันนี้ใส่ผักชีเนาะ
ใช่ค่ะผักชีปลูกเอง
อร่อยอร่อยที่คำน้องอ่ะน่ากินน่ากินได้คำพี่
น้องเขาจะพูดเองถ้าให้น้องเขาพูดพี่จะไม่ให้น้องไอ้มดนดเป็นนางเอกนะ
เอาหกอ่ะ
ใช่สิ
บา
แบบนี้ ไปชิม
เมดมีเนี่ย
อะไรนะ
โอ้เมดมีเนี่ย
ใส่นมด้วยเหรอนั่นอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้
นมค่ะรสดี
มันเป็นรสดี
รสดี
นึกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ใส่นมอ๋อกระป๋องนมนั่นน่ะอ๋อรสดีนะ
ใส่ซิลิเลตค่ะ
ตกใจเลย
ซิลิเลต
ซีแลกโอเค
เนี่ยเนื้อเอ๊ะ
ชิมแบบนี้
รสดีนะครับรสดีใส่เข้าไปแล้วนี่ โอ้อะไรมะเขือละถั่วแปบถั่วแปบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผักที่อยู่ในมือนั้นผักอะไรครับ
ผักผักกาด
กาด
ผักกาดแหน่รู้ใจแล้ว
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองนะ
กรอบๆต้องชิมแล้วล่ะ
พี่จะไม่ชิมแค่ผักกาด น้องมดไทย
ชิม
กินน้ำพริกด้วย
ชิมหนูด้วยใช่ไหมแกงหนูไง
หนูไปชิมแกงหนูชิมแกงหนูด้วย
ออเมออเม
อ่ะเชื้อราด้วยนะ
ก็เรียบร้อยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสาวบานีมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ทำอาหารให้เราได้ทานนะ
เม ผักนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมากินกับน้องมดมาดูสิครับว่าแกงหนู
ชิมสิ
จะน่ากินสมคำล่ำลือตามที่น้องมดคุยหรือเปล่า
ฮะ
วันนี้พี่จะกินแกงหมูให้หมดตัวเลยเอ้ยให้หมดถ้วยเลยพูดผิด
หนูไม่ใช่หมูค่ะ
ก็หนูไงจะกินให้หมดถ้วยเลย
หนูขอกินน้ำพริกถั่วเน่าดีกว่าค่ะ
หนออีสเชื่อ
คุณนี่ปั๊มนี่เรื่องนี้ปะ
นานๆที่เข้าปากก็ต้องกินหนูจะมากินอะไรอะน้ำพริกโอ้โหเบื่อแล้วน้ำพริก
ถั่วน้ำพริกถั่วเน่า
พี่จะกินน้ำพริกมะเขือส้ม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิม น้ำพริกก่อนนะครับพอดีน้ำพริกวันนี้น่ากินมากเลย
ได้ อาเชื่อมด
真的有点我的都มีนะ
คืออะไรคือน้องว่าอะไรอ่ะชื่อคืออะไร
อ่ะเชื่อหวานไหมคะ
อ๋อหวานไหมหมายถึงว่าน้ำพริกเหรอหรือผัก
น้ำพริกค่ะ
พี่จะลองกินถั่วเนี่ยอันนี้คือถั่วที่เป็นถั่วแปบที่บ้านน้องบอกว่าเป็นสีเขียวเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับจะ
อาเบียเชื่อ
ลองกินกับน้ำพริกดีกว่า คือ มันแฟบๆอ่ะ ผมไปกินกับน้องมดมันจะเป็นฝักอูมๆอ่ะเลยไม่แน่ใจว่าเป็นผัก
มันเหมือนกันแต่แค่อันนี้พันธุ์สีเขียวค่ะ
อ๋อมันผักสีเขียวนะ
ค่ะแต่โอ้น้ำพริกอร่อยค่ะ
อือหือ
เนี่ย เฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อย
อือหือ ชอบมากเลยเสียงน้อง เผ็ดอ่ะ
หนูที่ละ
กินแกงหนูค่ะ
เผ็ดมากเลยอ่ะน้ำพริกวันนี้ โอ้โหดู
เผ็ดเหรอคะ โอ้โห
อร่อยเนาะ ขออนุญาตกินแกงหนูครับวันนี้คือปกติเป็นคนไม่กินอ่ะแต่ว่าเห็นคนทำแล้วรู้สึกว่าอยากกินมากเลยวันนี้
บางอีสั
มาแล้ว
หนูต้มผักกาดนะครับ น้ำพริกแซ่บมากว่ะ ใครตำอยากเห็นหน้าคนตำจังเลยเนี่ย
จะมสิ
แก้ขิงอ่ะ
นี่ครับแกงหนูครับหนูขาวๆ ปกติกินแกงหนูจะไม่ค่อยใส่ผักกาดส้มพอใส่ผักกาดส้มมารู้สึกรสชาติดีมากเลย
ผักกาดแห้งค่ะ
ผักกาดแห้ง
แต่แค่นี้นะ
แต่ถามก่อน เวลากลางคืนเนี่ยที่นี่เขาเปิดไฟ ทั่วๆไปพอดีพี่เห็นเสาไฟมาถึงบ้านนี้
อ๋อเปิดค่ะนี่ก็เปิดไฟ
สว่างทั้งหมู่บ้านเลย
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
กลางคืนนี่ไม่เปิดค่ะ
จะเปิดไว้บ้านนะแบบหน้าบ้านดวงหนึ่งแต่ถนนไม่เปิด
ดวง อ๋อถนนก็ยังมีไฟอยู่เนาะ
ไม่เปิดค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนนี่คือปัญหาที่พี่จะถามน้อง ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่กลับมาไม่ทันเงี้ย พี่ขับรถกลางคืนนี่ตามทางนี้คือไม่มีไฟเลยมืดตึ๊ดเลยมันอยู่ป่าเลย
ใช่ค่ะมันไม่มีไฟ
เขาจะเดินทางกันกลางคืนไหม
ก็มีนะคะแต่ส่วนน้อยค่ะ
แต่ส่วนน้อย
ใช่
ก็คือผมเห็นเส้นทางแล้วผมโอ้โห อึ้งมากอ่ะ
ถ้าฤดูฝนนะคะมันจะลำบากมาก
ลำบากมาก
รถยนต์พี่ว่ามายังมายากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เห็นทางแล้วน่าจะลื่นมากๆเลย นะ ก็นี่คือเรื่องราวที่ผมได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมนะครับเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆนะครับ ดีหน่อยที่มีไฟฟ้ากับทางที่ยังพอเป็นทางไง แต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยทางเนี่ยไม่เป็นทางหรอกแล้วก็ไฟฟ้านี้ก็ยังพอพึ่งพาอาศัยได้อยู่แต่ว่าที่นี่มีอินเทอร์เน็ตจะไม่ขาดการติดต่อจากโลกภายนอกเนาะ นะเดี๋ยวผมจะกินอีกหนึ่งคำแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศนะตรงนี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะไปขาย
ไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับเวลาเดินทางเขาบอกว่าไปขุนยวมเนี่ยใกล้สุดแล้วง่ายกว่าด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
นะเวลาไปซื้อทีก็ซื้อมาแบบทีเยอะนะครับไม่ใช่ซื้อมาทีน้อยๆนะครับเพราะว่าการเดินทางลำบากมากเลย อร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยไม่มีทิฏฐิ อร่อยจนอยากจะอยู่ที่นี่เลยแหละน้องมด อร่อยจนอยากจะอยู่ที่นี่แหละ
จอตัวเครื่องบินกับเชฟตุ้งเถอะค่ะ
มาเถอะไม่คุยแล้ว ไม่ลูกค้ามารอหน้าบ้านเต็มเดี๋ยวพี่ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะเพราะลูกค้ามารอเต็มหน้าบ้านเลยขอบคุณนางเอกสาวสวยนะวันนี้ครับและอนาคตเธอจะเป็นนางเอกให้เราน้อง
ขอบคุณค่ะ
เหมยนะครับสาวบ้านห้วยหวายครับนะแล้วก็น้องไม้ นะครับสาวบ้านห้วยหวาย
ค่ะ
ต้องขออนุญาตแฟนก่อนนะให้เป็นนางเอกหรือเปล่า
ไม่เป็น
ถ้าแฟนอนุญาตนะผมพี่ก็จะให้เป็นนางเอกต่อพี่เกรงใจมากเลยแฟนชวนมางานแต่งแต่ผมไม่ได้มาน้ำตาจีไหลขอฝากขอโทษแฟนด้วยนะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันได้อีกครั้งบนทิศทางการเดินทางของพวกเรานะครับกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปขายไส้กรอกนะครับ นี่ขอบคุณลืมมดสาวลุยกินซ่าอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ฮันแน่ต้องไปเที่ยวบนดอยด้วย
นู่นน่ะที่พี่ดูบนเขาคือไอ้ที่หมู่บ้านที่ว่ามีตายายอยู่บนยอดเขานั่นน่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แถวนั้นแหละ
พี่กลัวอย่างเดียวเลยคือกลัวอะไรวะ
ตัวอะไร
กลัวแพทไม่พาพี่ไป
เออพาไปพาไป